ทำไมคนดีถึงเจ็บคนเลวถึงรวย วางความวุ่นวายทั้งวันลง แล้วลองมาฟังเรื่องเล็กๆที่อาจทำให้ใจเราเบาขึ้น คุณเคยไหม เคยรู้สึกว่า ทำไมเราทำดีมาตลอด แต่กลับต้องลำบากเจ็บปวด ทำไมคนที่เขาเอาเปรียบโกหก หรือเอาประโยชน์จากคนอื่น กลับมีชีวิตที่สุขสบายกว่าเรา ถ้าคุณเคยคิดแบบนี้ ผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้คิดคนเดียว พระพุทธเจ้าท่านเคยตรัสไว้ว่า โลกนี้เป็นโลกธรรม มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ นี่คือสิ่งที่หมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา ไม่มีใครหนีพ้นไม่ว่าคนดีหรือคนเลว คนดีอาจต้องเผชิญความทุกข์ ความลำบากบ้าง เพราะโลกนี้ไม่ใช่ที่ที่จะให้ผลดีทันตาเสมอไป โลกนี้เป็นเหมือนทุ่งฝุ่นหนา บางทีเราเดินไปด้วยเท้าที่สะอาด แต่กลับเปื้อนฝุ่น เพราะทางมันเต็มไปด้วยสิ่งสกปรก แต่จะให้เราเปลี่ยนเป็นคนเลวแค่เพื่อจะรวยหรือสบาย เราคงต้องถามตัวเองว่ามันคุ้มไหม ความจริงของโลกก็คือไม่มีอะไรยั่งยืน คนรวยที่สุดในโลกก็ไม่อาจเอาทรัพย์ติดตัวไปได้ คนที่เลวที่สุดในโลกก็ไม่อาจหนีผลกรรมของตัวเองได้ตลอดไป สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือความเปลี่ยนแปลง วันนี้คนเลวอาจดูเหมือนชนะ แต่ในวันหนึ่งทุกอย่างต้องผ่านไป วันนี้คนดีอาจลำบาก แต่ในวันหนึ่งความดีจะออกดอกผล คุณลองสังเกตไหม ว่าเวลาที่เราช่วยเหลือใครสักคน แม้แค่เรื่องเล็กๆในใจเรามักจะรู้สึกอบอุ่น ชุ่มชื่นขึ้นมาเองโดยไม่ต้องรอรางวัล สิ่งนั้นเรียกว่า ผลของความดีที่เกิดทันทีในใจ มันอาจไม่ใช่เงินทองไม่ใช่ชื่อเสียง แต่เป็นความอิ่มใจที่คนเลวหาไม่ได้ง่ายๆ ดังนั้นไม่ต้องรีบไปเปรียบเทียบ ไม่ต้องรีบตัดสินว่าใครได้ใครเสีย โลกนี้มันเป็นอย่างนี้เอง เราแค่เดินทางของเราทำสิ่งที่ดีต่อไป เพราะผลดีที่แท้จริงไม่เคยหายไปไหน ความลับของกรรม คำว่า กรรม หลายคนได้ยินบ่อย แต่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรทำงานอย่างไร บางคนบอกว่าฉันทำดีมาตั้งเยอะทำไมยังไม่มีอะไรดีขึ้น บางคนถามว่าทำไมคนที่เคยทำเลวกลับยังได้ดีอยู่ วันนี้ผมอยากชวนให้เราลองมองกรรมในมุมที่สงบขึ้น คำว่ากรรมในทางธรรมะหมายถึงการกระทำ ไม่ว่าจะทำด้วยกายด้วยวาจาหรือแม้แต่ในใจ ทุกการกระทำเหมือนการโยนหินลงน้ำ มันจะกระเพื่อมออกไปเป็นวงๆไม่ว่าเราจะเห็นหรือไม่ บางกรรมให้ผลเร็ว เช่นถ้าเราพูดดีกับใครใจเขาก็อ่อนลงทันที แต่บางกรรมให้ผลช้า เหมือนการปลูกต้นไม้ใหญ่ ที่ต้องใช้เวลาเป็นปีๆจึงจะได้เห็นร่มเงา พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่มีใครหนีผลกรรมพ้น คนที่ทำดีกำลังสะสมเหตุแห่งความดี แม้วันนี้ยังไม่ออกดอกผลก็กำลังรอเวลา ส่วนคนที่ทำเลวแม้วันนี้ดูเหมือนสำเร็จ แต่เขาก็กำลังสะสมเชื้อเพลิงที่จะเผาไหม้ตัวเองในวันหนึ่ง เราจึงไม่ควรรีบตัดสินชีวิตด้วยภาพเพียงตอนเดียว ชีวิตของแต่ละคนเหมือนนิยายเล่มหนา เราอาจเปิดมาเจอตอนที่พระเอกกำลังลำบาก หรือผู้ร้ายกำลังสุขสบายแต่เรื่องราวมันยังไม่จบ มีตัวอย่างเรื่องเล่าหนึ่งเล่าว่า มีชายคนหนึ่งทำความดีมาตลอดชีวิต ช่วยเหลือคนอื่นดูแลครอบครัว แต่จนถึงปลายชีวิตเขาก็ยังยากจน วันหนึ่งเพื่อนถามเขาว่า คุณไม่เสียใจบ้างหรือที่ทำดีแล้วไม่รวยเหมือนคนอื่น เขายิ้มและตอบว่า ฉันรวยใจรวยความสุขที่ได้ช่วยคน รวยความอุ่นใจที่ไม่ทำร้ายใคร ฉันไม่ต้องรอความรวยจากข้างนอก ฟังดูเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง เพราะจริงๆแล้ว ความดีคือสิ่งที่อยู่ในใจเรา ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นมองเห็น วันนี้ถ้าคุณทำดีแล้วรู้สึกเหนื่อยท้อหรือสงสัย ผมอยากให้คุณรู้ว่าทุกความดีไม่เคยหายไปไหน แม้จักรวาลอาจยังไม่ตอบแทนคุณในวันนี้ แต่คุณได้สะสมรอยยิ้ม ความสุขความอิ่มใจที่คนเลวไม่มี ความสุขแท้จริงคืออะไร เราหลายคนเติบโตมาโดยมีภาพในใจว่า ความสุขคือการประสบความสำเร็จ มีเงินมีบ้านมีรถมีคนรักมีชื่อเสียง แต่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ว่า ความสุขพวกนี้เป็นเพียงความสุขชั่วคราว มันเหมือนคลื่นบนผิวน้ำ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไป ลองถามใจตัวเองดูนะครับ เรามีเงินมากขึ้นไหม มีสิ่งของมากขึ้นไหม แล้วเรามีความสุขมากขึ้นเท่าไหร่ บางทีเราอาจค้นพบว่า ความสุขจริงๆไม่ได้มาจากสิ่งที่เราครอบครอง แต่มาจากสิ่งที่อยู่ในใจเรา พระพุทธองค์เคยตรัสว่า ความสงบคือความสุข ความสงบที่ว่าไม่ใช่ความเงียบรอบตัว แต่คือความเงียบในใจ ใจที่ไม่ดิ้นรนไม่เปรียบเทียบ ไม่อิจฉาไม่อยากได้เกินจำเป็น ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณเคยรู้สึกมีความสุขจริงๆ มันอาจไม่ใช่ตอนที่ได้เงินเดือนขึ้น แต่อาจเป็นตอนที่นั่งอยู่ท่ามกลางครอบครัว หัวเราะเบาๆด้วยกัน หรืออาจเป็นตอนที่ได้ช่วยใครเล็กๆแล้วเขายิ้มขอบคุณ หรืออาจเป็นตอนที่คุณให้อภัยใครสักคน แล้วใจคุณรู้สึกโล่ง ความสุขพวกนี้ไม่ต้องใช้เงินซื้อ ไม่ต้องรอให้โลกยกย่อง มันคือความสุขที่เกิดขึ้น จากใจที่รู้จักพอใจในสิ่งที่มี ใจที่รู้ว่าแม้โลกจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่เราสามารถสร้างความอบอุ่นเล็กๆในหัวใจเราเองได้ ผมอยากฝากให้คุณลองมองรอบตัว แล้วขอบคุณสิ่งเล็กๆที่คุณมี ขอบคุณที่มีร่างกาย ขอบคุณที่ยังมีคนรัก ขอบคุณที่ยังมีโอกาสทำดี แล้วคุณจะเห็นว่าความสุขแท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ใครมีมากกว่าใคร แต่อยู่ที่ใจเรารู้จักเห็นค่า และพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ทางที่เราควรเดิน เราควรเดินทางไหนดี เราทำดีมาเราอดทนมา แต่บางทีก็รู้สึกเหนื่อย เห็นคนที่เขาไม่แคร์ความถูกผิดกลับได้ดีแล้ว ใจเราก็หวั่นไหว พระพุทธเจ้าสอนสิ่งหนึ่งที่ลึกซึ้งมาก เรียกว่าทางสายกลาง ทางสายกลางไม่ใช่ทางของการยอมแพ้ ไม่ใช่การไม่ทำอะไรเลย แต่คือการเดินบนเส้นทางที่ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป ไม่สุดโต่งไปทางโลก ไม่สุดโต่งไปทางละทิ้งโลก ในทางธรรมะเราเรียกว่ามรรคมีองค์ 8 คือการมีความเห็นที่ถูกต้อง ความคิดที่ถูกต้องการพูดการกระทำ การเลี้ยงชีพความเพียร สติและสมาธิที่ถูกต้อง ฟังแล้วอาจดูยาก แต่จริงๆ คือการใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท ทำดีด้วยใจที่ไม่หวังผลเกินไป ไม่ยึดติดเกินไป ฝึกใจให้ค่อยๆแข็งแรง ฝึกมองโลกอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่อย่างที่เราคาดหวัง ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่ง มีชายคนหนึ่งปีนภูเขา เขาล้มหลายครั้ง เลือดออกหลายหน เพื่อนที่มาด้วยบางคนตะโกนว่ากลับเถอะ ไม่เห็นต้องพยายามขนาดนี้ แต่เขายิ้มแล้วตอบว่า ผมไม่ได้ปีนเพื่อให้ถึงยอด ผมปีนเพราะผมรักทางที่เดินอยู่ ฟังดูเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ชีวิตของเราเองก็เหมือนกัน เราไม่ได้ทำดีเพื่อจะไปชนะใคร หรือให้โลกยอมรับ เราทำดีเพราะใจเรารู้ว่า นี่คือทางที่เราสบายใจที่สุด ผมอยากให้คุณลองถามใจตัวเอง ฉันเดินทางนี้เพราะอะไร ถ้าคำตอบคือเพราะนี่คือทางที่ทำให้ใจเราสงบ ทำให้เรารู้สึกเป็นตัวของตัวเอง ทำให้เรานอนหลับได้อย่างสบายใจ แค่นั้นก็พอแล้ว ผมขอเป็นกำลังใจให้คุณนะครับ ขอให้คุณเดินต่อไปบนเส้นทางของตัวเอง ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเปรียบเทียบ แค่เดินอย่างมีสติมีเมตตาและไม่ลืมว่า ใจที่สงบสำคัญกว่ารางวัลใดๆ แผ่เมตตาให้ตัวเองและโลก อยากชวนคุณมาอยู่กับความสงบสักครู่ ไม่ต้องคิดถึงใคร ไม่ต้องแบกเรื่องราวใดๆไว้บนบ่า แค่อยู่กับตัวเองณตอนนี้ สุดท้าย ทุกอย่างกลับมาที่จุดเดียวกัน คือใจเราเอง เพราะไม่ว่าโลกจะหมุนไปทางไหน คนดีจะเจ็บคนเลวจะรวย หรือโลกจะยุติธรรมหรือไม่ สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้คือใจเรา พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความเมตตาเป็นของขลังที่ดีที่สุด ผมอยากชวนคุณแผ่เมตตาให้ตัวเอง และโลกใบนี้ หลับตาลงหายใจเข้าลึกๆ แล้วในใจลองพูดตามผมเบาๆ ขอให้ตัวฉันมีความสุข มีความสงบมีความปลอดภัย ขอให้ตัวฉันพ้นจากความทุกข์ ความกังวลความกลัว ขอให้ตัวฉันเข้มแข็ง และอ่อนโยนกับตัวเอง ขอให้ฉันให้อภัยตัวเอง และพร้อมเริ่มต้นใหม่ ต่อไปลองแผ่เมตตาให้คนที่คุณรัก ขอให้เขามีความสุข มีความสงบมีความปลอดภัย ขอให้เขาพ้นจากความทุกข์ ความเศร้าความเครียด ขอให้เขามีแรงใจ และรอยยิ้ม ในทุกวัน สุดท้ายลองแผ่เมตตาให้โลกทั้งใบ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุข มีความสงบ มีความปลอดภัย ขอให้ทุกชีวิต อยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจ ให้อภัยและเมตตาต่อกัน ขอให้โลกนี้เป็นสถานที่ที่ใจเราพักได้ ขอบคุณที่คุณเดินทางมากับผม ขอบคุณที่คุณตั้งใจฟัง และขอบคุณที่คุณยังเป็นคนที่พยายามจะเป็นคนดี แม้โลกบางครั้งจะไม่ยุติธรรม ผมขออวยพรให้คุณ มีความสุข มีความสงบ และมีหัวใจที่เข้มแข็งต่อไป แล้วเราจะพบกันใหม่ ในทุกครั้งที่คุณต้องการความสงบใจ